ครับนี่ครับสิบสองวันผ่านไปนะครับนะครับ เพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบง่ายนะครับนะครับ ไม่ใช้ไม้แบบนะครับนะครับ นะครับ เริ่มโตแล้วครับ นะครับ ก้อนกลางนะครับ โตกว่าเพื่อนนะครับนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามาเพาะเห็ดฟางนะครับ กองเตี้ยนะครับ แบบง่ายนะครับ นี่ครับ ฟางนะครับ นะครับ แบ่ง จากก้อนใหญ่นะครับ ก็จะมาแบ่งเป็นห้าก้อนนะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็มัดนะครับนี่ครับ แช่น้ำประมาณสามคืนนะครับนี่ครับ นะครับ แช่น้ำจะยกง่ายนะครับนี่ครับ นะครับ นะครับ จะมัดเป็นก้อนนะครับนี่ครับ นะครับ เชื้อเห็ดฟางนะครับนี่ครับสองก้อนนะครับ ยียีนะครับ แล้วก็นี่ครับ แป้งมันนะครับ นี่ครับ นะครับ รดน้ำนิดนึงครับนี่ครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ครับ นะครับ ใช้สองก้อนนะครับ นะครับ หลังจากนี้นะครับนี่ครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะโรยนะครับนี่ครับ โรยเลยนะครับ โรยด้านบนนะครับ และโรยด้านข้างนะครับ นะครับปุ๋ยคอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ หลังจากนี้นะครับ ก็จะรดน้ำนะครับนี่ครับ รดน้ำครับยังไม่โรยเชื้อนะครับรดน้ำให้ปุ๋ยคอกเปียกก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็กดๆนะครับ นะครับหรือจะขึ้นเหยียบก็ได้นะครับนะครับกดๆนะครับ นะครับ กับเมื่อโรยปุ๋ยคอกข้างบนจนทั่วนะครับกดนะครับหรือขึ้นเหยียบก็ได้นะครับนี่ครับ จนทั่วนะครับด้านข้างก็นะครับแล้วก็ นี่ครับ ในซอกก็โรยเหมือนกันครับนี่ครับ ทั้งห้าก้อนแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านข้างด้วยนะครับ นะครับนี่ครับ โรยปุ๋ยคอกแล้วนะครับ ครับต่อไปก็นี่ครับ เชื้อเห็ดฟางครับ โรยด้านบนก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โรยด้านบนก่อนนะครับนี่ครับ จนครบห้าก้อนนะครับ ครับเมื่อโรยด้านบนจนเสร็จแล้วนะครับก็จะกดๆนะครับนะครับ นะครับให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับนะครับโรยด้านด้านในนะครับเนี่ยด้านข้างนะครับนี่ครับ นี่ครับในร่องนะครับ นะครับโรยในร่องนะครับ แล้วก็จะเอามือนะครับนี่ครับก้อนนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับนี่ครับ เสียบไปลึกเลยนะครับนี่ครับ นะครับ ทำจนครบทั้งห้าก้อนนะครับ นี่ครับ ครับเมื่อกดๆนะครับนี่ครับจนแน่นแล้วนะครับแล้วก็เสียบด้านข้างนะครับนะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็ ตรงช่องว่างนะครับตรงช่องนี้ก็ โรยนะครับนะครับ นะครับกดกด ตรงช่องนี้ก็โรยเหมือนกันนะครับนี่ครับ นะครับ เมื่อทำครบทั้งห้าก้อนแล้วนะครับนะครับก็จะรดน้ำนะครับ นะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ครับเมื่อรดน้ำเสร็จแล้วนะครับนะครับก็จะคลุมนะครับนะครับ คลุมด้วย ผ้าคลุมรถนะครับนี่ครับ นะครับ จะปิดไว้ประมาณสี่วันนะครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ สี่วันผ่านไปแล้วนะครับเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบแถวเดียวนะครับนี่ครับ นะครับแบบง่ายนะครับนะครับ นะครับเชื้อเดินแล้วนะครับ นะครับ นะครับมีใยขาวๆนะครับ นะครับ ครับนี่ครับห้าก้อนนะครับนะครับ เพาะเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับนี่ครับจะเปิดไว้ ประมาณสิบนาทีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ท่อ พี วี ซี นะครับตั้งโครงนะครับ นี่ครับ เพื่อจะคลุมนะครับ นี่ครับ ครับเมื่อผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับสิบกว่านาทีนะครับนี่ครับ รดน้ำแล้วครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อตัดใยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งห้าก้อนเลยนะครับนี่ครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับ ครับนี่ครับคุมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะปิดไว้นะครับ นะครับ จะมาเปิดนะครับนี่ครับเปิดประตูนะครับนี่ครับ เช้าสิบนาทีเย็นสิบนาทีนะครับจนกว่าดอกเห็ดจะออกนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับสิบวันผ่านไปนะครับนี่ครับ เพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบง่ายนะครับนี่ครับก็เริ่ม จับเม็ดแล้วครับนะครับ นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับจะมีเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นี่ครับเป็นตุ่มเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้างก็จะมีใยขาวๆนะครับ นี่ครับ ครับก็ทั้งห้าก้อนเลยนะครับนี่ครับมันก็จะมีใยขาวๆนะครับฟางก็ไม่แห้งมากนะครับนี่ครับ เดี๋ยวด้านข้างก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะเปิดไว้ประมาณ เอ่อ สิบกว่านาทีนะครับ แล้วก็จะปิด รอจนกว่าดอกเห็ดจะใหญ่นะครับ เนี่ย ก้อนกลางนี้ครับนี่ก็ กำลังโตนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับสิบสองวันผ่านไปนะครับนะครับเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบง่ายนะครับนะครับไม่ใช้ไม้แบบนะครับนะครับ นะครับเริ่มโตแล้วครับ นะครับ ก้อนกลางนะครับ โตกว่าเพื่อนนะครับนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ นะครับ ด้านข้างก็มีนะครับโตแล้วครับ นะครับ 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 ลูกใหญ่มากเลยนะครับ ครับ นะครับ นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับก้อนที่สองนะครับนี่ครับ ด้านล่างก็มีนะครับนี่ครับด้านล่างนะครับ นี่ครับกำลังเป็นตุ่มนะครับ เนี่ยก้อนแรกนะครับ นี่ครับก้อนแรกก็อันเล็กๆก็มีนะครับนี่ครับด้านข้างครับ ด้านข้างใหญ่แล้วครับนี่ครับ ครับ นี่ครับก้อนแรกนะครับด้านบนนะครับก็โตแล้วนะครับ นี่ครับก้อนที่สองนะครับ ส่วนก้อนกลางนะครับโตกว่าเพื่อนนะครับนะครับ ก้อนที่สามนะครับ ครับก้อนที่สี่แล้วครับโอ้ก้อนที่สี่ก็เริ่มโตแล้วครับนี่ครับ ครับด้านบนครับ ครับ ก้อนที่ห้าแล้วครับโอ้ก้อนที่ห้าก็นี่ครับ มีโตอยู่ นะครับ ครับส่วนด้านล่างก็มีนะครับนี่ครับ ครับก็จะเปิดไว้ประมาณ สิบกว่านาทีนะครับแล้วก็จะปิดนะครับ นะครับ รอจนกว่าจะใหญ่นะครับ นะครับ เพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบง่ายนะครับ นี่ครับ นะครับมีต่อ อี พี สองนะครับ โปรด ติดตาม อี พี สองด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ